เช็คด่วนโรงงานน้ำตาลพร้อมจ่ายเงินแล้วเงินช่วยเหลืออ้อยสดจ่ายหกสิบเก้าบาทต่อตันโรงงานไหนบ้างเตรียมการอย่างไรฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับเรามาติดตามกันต่อนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับทางครม.นะครับอนุมัติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางด้านโรงงานน้ำตาลหลายแห่งด้วยกันนะครับพร้อมที่จะสำรองจ่ายนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดตันละหกสิบเก้าบาทให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก่อนนั่นเองครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่รอรับเงินนะครับจากทางโรงงานน้ำตาลนะครับมีข่าวดีนะครับให้ส่งเอกสารด่วนนะครับรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดตันละหกสิบเก้าบาทซึ่งจะมีโรงงานไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเช็คกันได้เลยนะครับ ซึ่งจากมติคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือทางสอนนะครับมีการประเมินนะครับคาดการณ์ว่าแนวโน้มนะครับการตัดอ้อยในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับคาดว่าจะมีแนวโน้มลดลงจากปีที่ผ่านมานะครับเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเป้าที่ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยฤดูหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด มีปริมาณอ้อยนะครับที่เผาส่งเข้าโรงงานนะครับเฉลี่ยสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอย่างไรก็ดีนะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีนะครับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไปตามมาตรการนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับจากปีที่ผ่านมาโดยมีการจ่ายเงินสนับสนุนนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในอัตรานะครับตันละหกสิบเก้าบาทต่อตันซึ่งล่าสุดนะครับโรงงานน้ำตาลต่างๆนะครับเริ่มทยอยนะครับประกาศสำรองจ่ายนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วนะครับซึ่งจะมีเอกสารอะไรกันบ้างนะครับที่จะต้องเตรียมกันนะครับเพื่อมารับเงินกันนะครับและส่งให้กับทางโรงงานน้ำตาล สำหรับโรงงานน้ำตาลนะครับที่มีประกาศสำรองจ่ายนะครับเงินช่วยเหลือหกสิบเก้าบาทต่อตันนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับโรงงานที่หนึ่งนะครับโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับมีประกาศสำรองจ่ายนะครับเงินช่วยเหลือให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยแล้วนะครับซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับต้องเตรียมเอกสารนะครับเพื่อนำไปยื่นให้กับทางโรงงานนะครับเพื่อรับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปนั่นเองครับ สองนะครับโรงงานน้ำตาลมิตรผลอำนาจเจริญนะครับมีประกาศจ่ายออกมาเช่นเดียวกันนะครับก็ให้ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับเตรียมเอกสารนะครับนำไปยื่นนะครับให้กับทางโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ สามนะครับโรงงานน้ำตาลพิษณุโลกนะครับมีประชาสัมพันธ์นะครับประกาศให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยรับทราบทั่วกันนะครับให้นำเอกสารนะครับไปยื่นที่โรงงานนะครับและนำส่งนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นไปนั่นเองครับ สำหรับเอกสารนะครับที่ต้องเตรียมกันนะครับ และให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับนำไปยื่นที่โรงงานนะครับ หนึ่งนะครับเอกสารสำเนาบัตรประชาชนนะครับถ่ายเฉพาะด้านหน้านะครับ ให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ เช็คดูวันหมดอายุของบัตรด้วยนะครับสองนะครับสำเนาบัตรสอนอนะครับหรือสำเนาบัตรพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ให้เช็คดูวันหมดอายุด้วยเช่นกันนะครับจำนวนหนึ่งแผ่นสามนะครับสำเนาสมุดบัญชีธนาคารธกสนะครับจำนวนหนึ่งแผ่นเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้นะครับให้เช็คในส่วนของบัญชีด้วยนะครับ ว่าเป็นบัญชีออมทรัพย์หรือไม่นะครับ และมีการเคลื่อนไหวบัญชีหรือเปล่านะครับ ในส่วนของเอกสารถ้าครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการจัดส่งนะครับ ให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ สามารถส่งได้ที่เขตส่งเสริมของท่านนะครับ ที่อยู่ในสังกัดของโรงงานน้ำตาล ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ ในการรับข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อให้ทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ได้รับสิทธิ์กันอย่างทั่วถึงนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ